Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมาผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมที่สนับสนุนช่องเราในเดือนนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับผมในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาอีกแล้วจะมากับคลิปแนะนำการจัด deck นะครับผมนะ ครั้งที่แล้วเราจัดรอย่อนไปแล้วจริงๆก็ลงไว้วันเดียวนี่กันด้วยกันแหละนะครับนะวันนี้เราจะมาจัดกับอีก clan หนึ่งครับที่มีของออกไม่เยอะครับ แต่ว่าก็เป็นสายที่หลายๆคนอยากจะเล่นมันเหมือนกันนั่นคือสายของ nouvelle vague ครับกับ clan Kagero นั่นเองนะครับผมนะโอเค มาดูตัว deck กันก่อนเลยครับนะตัว deck ก็ต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างใช้ของเก่าเยอะนะ อันนี้พูดตรงๆนะครับแล้วมันก็ใช้ไประดับหัวแรเยอะมากๆนะครับผมนะมันสามารถบิวได้ สอง แบบเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังกันนะครับผมอ่ะตัวเริ่มเป็นคอนโรครับอันนี้นั่นหลายคนน่าจะรู้แล้วนะครับแล้วก็เกรดหนึ่งเป็นเกรดหนึ่งใหม่ของนูเวลครับไอตัวเนี้ยมันเมื่อลงนะครับผมถ้า vanguard เราเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่านะครับนะเอานูเวลวาร์จากบนมือเนี่ยกลับเข้า deck แล้วก็หาเกรดสามจากบนมือได้คืออันนี้มันทำให้นูเวลมันไม่สกูแค่นั้นแหละนะครับแบบว่าเรามีเกรดสี่เราก็สามารถกลับไปหาเกรดสามมาใช้ได้ อันนี้คือข้อดีของนูเวลวาร์มันต่างจากเอ็กคาลิเพตของรอยอนนะเอ็กคาลิเพตรอยอนน่ะ มันจะโอเคมันมีวิงเกาเบฟในการเล่นกับมันได้จริงแต่ว่า มันไม่มีตัวที่ search หรือว่าเปลี่ยนกลับให้เป็นตัวของมันได้จริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ยิ่งตัววิงเกาเองนะครับผมวิงเกาเบฟเองมันค่อนข้างที่จะโดน เพิ่มคอร์สเข้าไปแล้วเนี่ยมันเลยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับ พี จี ครับเราใส่เป็น พี จี Seal Dragon เนาะเพราะเราจะใช้ skill Limit Break นะครับเดี๋ยวมันใช้ยากเอลโมครับอันนี้ใส่ไว้เปลี่ยนมือก็ได้นะครับนะแบบเอ้ยมีมือแบบไอ้นี่ใช้การไม่ได้ก็เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับเผื่อต้องการมืออ่ะและสุดท้ายก็เป็นซาลามันเดอร์ครับ ตัวนี้เอามาเน้น boost ครับ boost แล้วก็ยิงนะครับอันนี้ช่วยยิงในแถวหลังได้แล้วก็เอาตัวเองกลับแค่นั้นเองเกรดสองก็จะเป็นตัวเล่นกับนูเวลเหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ลงมาในช่อง van ช่อง rear ถ้าบนมือหรือว่า vanguard เรามีนูเวลนะครับนะก็คือบนมือก็ได้แสดงนูเวลดูถ้า vanguard เราเป็นนูเวลก็ตามนั้นเลย ลงมา counter blast หนึ่ง retire rear guard ฝั่งตรงข้าม ตัวนี้เป็นตัวต่อ combo ที่ดีพอสมควรนะเอาจริงๆเป็นตัวที่แบบ work พอสมควรนะครับมันทำให้ตัว deck เล่นได้ดีค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ตัวต่อมาครับผมนะโอเค อันนี้เราใส่ผิดครับบอกตรงอ่ะ ขออนุญาตไปถอดออกก่อน นะครับตัวต่อมาเราจะใส่นะครับ อ่ะตัวต่อมานะครับเมื่อกี้เราใส่ผิดขออภัยนะครับตัวต่อมาเราจะใส่เป็นตัวนี้ไอ้ mini Break Ride เนี่ยไอ้มังกรเนี่ยครับสไตรเกอร์เนี่ยนะครับนะก็เมื่อโดน ride ทับปุ๊บมันจะบวก ห้าพัน บวกคีถามว่าจะใช้ยังไงเดี๋ยวมันมีตัว combo นะครับตัวตี hit หงาย dam ครับ deck แม่งโคตรจำเป็นเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเบอร์เซอร์ครับ deck มันก็ถือว่า จำเป็นในระดับหนึ่งเอามาช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็เกรดสามกับเกรดสี่ก็จะมีนูเวลครับซึ่งนูเวลเองนะครับจริงๆ skill มันไม่ติด limit break หรอกนะแต่ว่าตัวอื่นมันติดไงก็เลยอยากให้ใช้ได้นะครับมี text soul blast สาม counter blast สาม persona ตัวเองอ่าที retire all แล้วก็อีกเทคหนึ่งนะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามมีห้า dam หรือมากกว่าปุ๊บอ่าผลของ effect trigger ไม่เกิดนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งค่อนข้างสำคัญเลยนะครับนะอ่าตัวเนี้ยมันมี skill limit break สี่เมื่อโจมตี vanguard อ่า counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง retire rear guard ก็จริงแต่ว่าเทคบนเนี่ยเฉยๆเขาใช้กันจริงเทคล่างจากบนมือนะครับถ้า rear guard ฝั่งตรงข้ามถูก retire นะครับผมแล้วก็อ่า vanguard เราเป็นเกรดสองหรือสูงกว่านะครับคือเป็นเกรดอะไรก็ได้นั่นแหละนะครับอ่าสามารถ ride ตัวนี้เข้า stand ถ้ามัน ride ทับเกรดสองจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเล่นมันเนี่ยมันสามารถใช้การเผานะครับผมเผาแบบว่าเอาตัวนี้มาเผาก็ได้อะปึ้งเผานะครับถ้าแวนอ่าถ้าบนมือเรามีนูเวลแสดงปุ๊บเผาตัวนี้ vanguard เรายืนเป็นป้อมอยู่อย่างเงี้ยนะครับเอาลงมาใน turn นั้นอ่ะพอเราเพิ่งขึ้นเกรดสองเอาตัวนี้ลงมาทับได้เลยนะพอลงมาทับปุ๊บมันบวก ห้าพัน บวกขีนะครับง่ายๆเลยแค่นั้นได้เลยนะครับแล้วก็ที่เหลือสองตัวจะใส่เป็นอ่า ดี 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 ครับดันเลตนะอันนี้คือเอามาลุกช่วยลุกได้แล้วก็จริงๆมันเป็นสายยอดนิยมอยู่แล้วสำหรับการ์ดจริงตอนนั้นคือเขาเล่นดันเลตนูเวลกันนะครับก็มีเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราใส่ไว้จริงๆมันเหลือที่ตัวหนึ่งครับไม่รู้ใส่อะไรใครจะไปใส่โอเวอร์ลอดก็ได้นะแต่ว่ามันค่อนข้างเปลืองเลยนะครับเราเลยใส่เป็น break ride ตัวหนึ่งไว้อันนี้คือไว้ยิงแล้วไว้เปิดเกรดสองอันนี้คือไว้เผาเผาการ์ดเขาเล่นนะครับผมนะโอเควิธีการเล่นนะครับผมก็ ride ขึ้นมาเรื่อยๆครับนะอย่างที่เราบอกครับพอในช่วงเกรดสองเนี่ยเรามีนูเวลเอ่อเรามีตัวนี้อยู่บนมือเนี่ยนะครับแล้วมีนูเวลอยู่บนมือนะครับเราสามารถ ride ตัวนี้ก่อนก็ได้ถ้ามีตัวนี้ให้ ride ตัวนี้ก่อนนะแล้วก็ call ตัวนี้เลยครับถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear ให้ยิงลงมา counter blast หนึ่งยิง rear เลยพอเห็นยิง rear เจ้าตัวนี้นะครับผมมันจะสามารถกระโดด ride ลง van ไปได้เลยนะครับแล้วกระโดด ride ลง van ไปเสร็จปุ๊บนะครับเราเท่ากับว่าเราจะเป็นการ superior ride มันจะขึ้นได้เร็วนะครับและตัว deck เนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นดอเก้าฮิวสี่ไปเลยเพราะว่าเน้นมือเยอะๆครับไอ้นี่ก็กลับ deck นะครับผมแล้วทุกตัวมันจะแบบไม่ค่อยมีตัวเรียกพวกไงนะแล้วก็ยังมีอีกท่าหนึ่งก็คือบอกว่ามันบอกว่า ride ทับสามารถ ride ทับเกรดสองหรือมากกว่าได้ถ้าเกิดในกรณีที่เรา limit break แล้วเรายืนเป็น ดี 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 แล้วนะครับนั่นคือตัวนี้แหละดันเลดไดดากอนเนี่ยแล้วก็เกิดว่าเฮ้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาทำเราขึ้นสี่ dam ค่อนข้างเร็วนะครับก่อนที่เราจะ ride เป็นเกรดสามใน turn ที่เรา ride ปุ๊บถ้าเรามี ดี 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 กับไอตัวนี้อยู่บนมือเนี่ยมันก็สามารถ combo กันได้โดยที่เรา ride ดี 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 ไปก่อนแล้วก็ลงตัวอะไรไปก็ได้นะครับที่มันมี skill ยิงนั่นแหละไปยิงทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้จากมือลงมา ride ทับได้ซึ่งมัน ride ทับมันจะกลายเป็น break ride ใน turn นั้นเท่ากับว่าใน turn เดียวอ่ะเราจะได้ ride ride ใน ride ขึ้นเกรดสามแล้วก็ได้ break ride ใน turn เดียวกันได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือ trick ในการเล่นตัวนี้ตัวจริงตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยนะครับไอตัวเนี้ยเก่งชิบหายนะครับผมนะแล้วก็จริงเพราะว่าการ์ดจริงอ่ะมันไม่มีที่ให้มันเล่นไงเกรดสามมันใส่กันแปดใบมันน้อยแต่ว่าอันเนี้ยมันมีที่ให้มันเล่นนะครับแล้วก็นูเวลเอง เป็นตัวหนึ่งที่ไว้ปิดเกมได้ค่อนข้างดีนะครับต้องบอกว่าปิดเกมได้ค่อนข้างดีจริงๆเพราะว่าพอมันถึงในช่วงที่ว่าฝั่งตรงข้ามห้า dam ถ้าเรา ride เป็นนูเวลยังไงฝั่งตรงข้ามก็ โดนไม่สามารถรัดฮิวใส่เราได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปิดเกมได้ค่อนข้างสวยงามนะครับผมนะสำหรับนูเวลนะแต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนอนาคตอนาคตอะถ้า mega ออกมากกว่านี้มันจะมีตัว แมลงที่ห้าม van stand นูเวลคือจุดบอดสัสๆเลยนะครับนะอ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นในส่วนของสาย Overlord นะครับผมก็ สามารถใส่ได้ก็เอาคูเอลเนี่ยออกนะครับนะมันชื่อคูเอลมั้ง นะครับเอาตัวนี้ออกไปเลยแล้วใส่เป็น ดี เอ็น มาก็ได้นะครับเอามาเล่นกับ ดี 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 นี้ก็ได้นะใส่ Overlord ธรรมดาไว้ใบหนึ่งแทนตัว Hell Flame นี่ก็ได้นะครับผมนะซึ่งมันค่อนข้างปรับได้หลายอย่างแต่ตัวโครงเนี่ย มันใช้โครงเดียวกันเกือบหมดครับต้องบอกว่ามันใช้โครงเดียวกันเกือบหมดเลยนะครับผมนะมันจะเป็นประมาณนี้หมดเลยครับโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผมชอบกดไลค์ตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมนะแล้วก็ใครสนใจสนับสนุนช่องเรานะผมสามารถสมัครได้เพียงเดือนสามสิบห้าบาทเป็น Trap Member นะครับนะ ฝากร้านของผม Trap Shop ครับผมตอนนี้มีเปิด pre-order ในชุด วี อี บี อยู่นะครับสามารถเข้าไปสั่งกันได้นะครับทั้งแบบกล่องแบบแยก clan ก็มีเนาะนะครับสุดท้ายนี้ฝากเพจเราด้วยครับผม VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆของช่องเราครับผมสวัสดีครับ